ต้อนรับสู่ออโต้โนวาช่องของคุณสำหรับทุกเรื่องราวในโลกยานยนต์ ที่เราจะพาคุณไปสำรวจนวัตกรรมใหม่ล่าสุด รถหรูและการออกแบบแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาไปรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ทัวริงแบบ 3 ล้อสุดหรูอย่าง 2026 Honda Gold Wing Trike ที่ไม่ได้เป็นแค่รุ่นดัดแปลงจาก 2 ล้อเท่านั้น แต่เป็นการยกระดับใหม่ของความสบายและสมรรถนะในการเดินทางระยะไกลอย่างแท้จริง 2026 Honda Gold Wing Trike ยังคงสืบทอดตำนานของตระกูล Gold Wing อย่างภาคภูมิพร้อมผสมผสานกับความล้ำสมัยด้านเทคโนโลยีและความสะดวกสบายขั้นสูง มาพร้อมเครื่องยนต์ 1,833 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ 6 สูบนอนอันเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ซึ่งให้พละกำลังที่นุ่มนวลและทรงพลัง ระบบส่งกำลังแบบคลัตช์คู่ 7 สปีดช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น ทั้งในโหมดอัตโนมัติและแมนนวลให้ความมั่นใจทั้งบนถนนตรงและทางโค้ง Honda ยังพัฒนาแชสซีแบบ 3 ล้อใหม่ทั้งหมด โดยใช้วัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง โครงสร้างด้านหลังถูกออกแบบมาให้มีความสมดุลสูง พร้อมระบบกันสะเทือนอิสระด้านหลังที่ปรับตามสภาพถนนได้อย่างชาญฉลาด ช่วยให้การเลี้ยวโค้งและการควบคุมทำได้อย่างมั่นใจและนุ่มนวล ความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นหัวใจหลักของรุ่นนี้ เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น พร้อมระบบทำความร้อนทั้งที่เบาะและแฮนด์ เหมาะสำหรับการเดินทางในอากาศหนาว นอกจากนี้ยังมีชิลหน้าที่สามารถปรับระดับได้ด้วยระบบไฟฟ้า และการออกแบบแฟริงที่ช่วยลดแรงลมและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ระยะไกล ระบบเทคโนโลยีภายในรถก็ล้ำไม่แพ้กัน จอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 7 นิ้วมาพร้อมระบบนำทางในตัวรองรับ Apple CarPlay Android Auto และการเชื่อมต่อบลูทูธระบบเสียงคุณภาพสูงแบบรอบทิศทางช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับการเดินทางยิ่งขึ้น มีระบบสั่งงานด้วยเสียงและระบบสตาร์ทแบบไร้กุญแจเพิ่มความสะดวกสบาย พื้นที่เก็บของในรุ่นนี้ก็จัดมาเต็มที่ กล่องเก็บของด้านหลังได้รับการออกแบบใหม่ให้ลึกขึ้น กันน้ำได้ดีขึ้น และมีไฟเลดภายในเพื่อความสะดวกตอนกลางคืน ยังมีกล่องข้างและช่องเก็บของเสริมสำหรับข้าวของอื่นๆ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลแบบจัดเต็ม ในด้านความปลอดภัย Honda ได้ใส่เทคโนโลยีช่วยขับขี่มาครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบกระจายแรงเบรกอัตโนมัติ และโหมดการขับขี่ 3 แบบที่สามารถปรับให้เข้ากับสภาพถนนได้อย่างลงตัว ระบบเบรก ABS ถูกจูนให้เหมาะกับโครงสร้าง 3 ล้อโดยเฉพาะ มาพร้อมเซ็นเซอร์จอดรถด้านหน้าและหลัง รวมถึงกล้องมองหลังเพื่อความปลอดภัยขณะเคลื่อนที่ในที่แคบ ด้านดีไซน์ของ Gold Wing Trike ปี 2026 นี้ยังคงความหรูหราและโดดเด่นเส้นสายตัวรถคมชัดตัวถังมีสีพรีเมียมพร้อมด้วยชิ้นส่วนโครเมียมที่เน้นความหรูหรา ไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดเพิ่มความล้ำสมัยและทัศนวิสัยในการขับขี่ ด้วยการผสมผสานระหว่างพลังความสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย 2026 Honda Gold Wing Trike จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางแบบเหนือระดับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เคยขับ Gold Wing มาก่อน หรือมือใหม่ที่อยากลองสัมผัสโลกแห่งการทัวริงแบบ 3 ล้อ รุ่นนี้